สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะฮะ หรือกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับผม เพื่อแก้ปัญหาเข่าแอ่นกันนะฮะ หรือถ้าเกิดใช้ศัพท์ทางวิชาการหน่อยเนี่ย ก็จะเรียกกันว่า knee hyperextension นะครับผม สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเข่าแอ่นเนี่ย มันเกิดจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะฮะ หนึ่งก็คือเกิดจากโครงสร้างเข่าของเขาเนี่ยผิดปกติตั้งแต่กำเนิดเลยนะฮะ คือเกิดมาปุ๊บแล้วอยู่ในช่วงเด็กวัยหัดเดินนะฮะ เข่าของเด็กเนี่ยมันก็เกิดภาวะแอ่นขึ้นมาของมันเองเลยนะฮะ คือเด็กเนี่ยพอเดินปุ๊บเข่าเขาเนี่ยมันจะแอ่นและเกิดการกระแทกเข่าเนี่ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตัวของเด็กเนี่ยจะเดินโครงเคงโครงเคงอย่างนี้นะฮะ สองก็คือเกิดจากภาวะเข่าเสื่อมนะฮะเอ่อโดยมากเนี่ยพบในแบบผู้สูงอายุที่แบบอยู่ในอายุมากๆแล้วนะฮะ มีภาวะเข่าเสื่อมเข่าโก่งเข่าแอ่นนะครับผม และสามนะฮะก็เกิดจากตัวกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งนะที่ทำหน้าที่งอเข่าเหยียดเข่าเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลกันนะครับผม และจะเป็นสาเหตุเนี่ยจะพบได้มากที่สุดเลยนะฮะ กล้ามเนื้อที่สองฝั่งที่ว่านี้ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้านะฮะ หรือที่มีชื่อว่ากล้ามเนื้อควอดริเซปเนี่ยที่ทำหน้าที่เหยียดเข่านะฮะ และกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะฮะ หรือที่มีชื่อว่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยที่ทำหน้าที่งอเข่าเข้ามานะครับผม การที่กล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลสมดุลกันเนี่ย มันจึงทำให้เกิดภาวะเข่าแอ่นได้นะฮะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในขณะที่เราก้าวขาเนี่ยเดินลงน้ำหนักนะฮะ การที่สมมติข้างปลายเท้าข้างขวาเนี่ยก้าวเดินลงน้ำหนักปุ๊บ พอปลายเท้าเนี่ยสัมผัสพื้นแล้วนะฮะ แล้วเราขณะที่เราต้องการยกขาซ้ายเนี่ยยกยกปลายเท้าข้างซ้ายขึ้นมานะฮะ พอเรายกปลายเท้าข้างซ้ายขึ้นมาเนี่ยเข่าข้างขวานะฮะ มันจะเกิดการเหยียดนะฮะ เหยียดขึ้นอย่างนี้ อ่า เพื่อให้เป็นตัวยึดให้ตัวมั่นคงเนี่ยในขณะที่เราก้าวเดินขาซ้ายนั่นเองนะฮะ การที่เข่าข้างขวานะฮะ เข่าขวาของเราเนี่ยมันเกิดการเหยียดเนี่ย มันเกิดจากการทำงานของตัวกล้ามเนื้อควอดริเซปนะครับผม ที่ทำหน้าที่เหยียดเข่าของเรานะฮะ และในขณะเดียวกันนะ ขณะที่ เข่าของเราเนี่ยมันเหยียดออกนะฮะ กล้ามเนื้อแฮมสตริงที่ทำหน้าที่งอเข่าเนี่ย ก็ทำมันก็ออกแรงหดตัวเนี่ยร่วมด้วยนะครับผม แต่จะออกแรงน้อยกว่านิดนึงนะฮะ การที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะที่ทำหน้าที่งอเข่าเนี่ย มันต้องออกแรงร่วมด้วยนะ ก็เพื่อเป็นการชะลอการหดตัวนะ เป็นการเป็นตัวต้านแรงดึงต้านแรงหดตัวของตัวกล้ามเนื้อควอดริเซปที่ทำหน้าที่เหยียดเข่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยมันไม่ออกแรงร่วมด้วยนะฮะ คือแบบให้กล้ามเนื้อควอดริเซปที่ทำที่เหยียดเข่าของเราเนี่ยออกแรงแบบเพียวๆเต็มๆเลยนะฮะ แล้วกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยไม่ออกแรงใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ ผลก็คือนะฮะ เวลาที่เราก้าวขาเนี่ยเดินลงน้ำหนักนะ พอปลายเท้าสัมผัสพื้นปุ๊บ กล้ามเนื้อควอดริเซปออกแรงนะ และกล้ามเนื้อแฮมสตริงไม่ออกแรง ผลก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เลย ปุ๊บ เข่าของเขาเนี่ยมันจะเด้งอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยเด้งอย่างนี้เลยนะฮะ พูดง่ายๆคือตัวแฮมสตริงเนี่ยเป็นตัวชะลอให้เข่าเนี่ยมันได้ออกแรงแล้วก็เหยียดเข่าอย่างเงี้ย ทำให้ทำให้แบบเข่าเนี่ยมันเหยียดช้าๆนะฮะ ไม่เกิดการกระแทกอย่างเงี้ย อย่างนี้นั่นเองนะฮะ การที่เข่าเนี่ยมันออกแรงแบบช้าๆเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันทำงานสมดุลกันนะฮะ เข่าของเราเนี่ยมันจะเหยียดออกช้าๆอย่างนี้นะฮะ อาการปวดเข่าต่างๆเนี่ยและเข่าแอ่นต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผม แต่ทีนี้พอกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะฮะมันอ่อนแรง ผู้ป่วยก้าวเดินเนี่ยบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเนี่ยจึงเกิดภาวะเข่าแอ่นได้นั่นเองนะโดยมากนะฮะมักจะพบในผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือคนที่เป็นผู้สูงอายุที่แบบมีภาวะอ่อนแรงนะหรือแบบนอนติดเตียงเนี่ยมาเป็นเวลานานๆนะฮะแล้วมาฝึกเดินเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่มีญาติเป็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกอยู่นะฮะลองสังเกตดูว่าเข่าข้างที่เขาเเป็นเป็นอ่อนแรงอยู่นะฮะสังเกตว่าในขณะที่เขาก้าวเดินเนี่ยเข่าเขาเนี่ยมันกระแทกหรือไม่นะฮะ และนอกจากนี้นะฮะก็ยังพบได้ในคนทั่วไปเนี่ยเช่นเดียวกันนะคนทั่วไปที่แบบร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะฮะก็สามารถมีภาวะเข่าแอ่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเกิดจากอย่างที่บอกนะคือเกิดจากกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเนี่ยทำงานไม่สมดุลกันนะเช่นคนที่แบบชอบออกกำลังกายนะฮะชอบแบบเตะบอลบ้างหรือแบบเอ่อเข้ายิมเข้าฟิตเนสนะฮะฝึกแบบพลังกล้ามเนื้อ quadriceps เนี่ยเยอะแต่ไม่ค่อยได้ฝึกเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ hamstring เลยนะฮะพอกล้ามเนื้อ quadriceps เนี่ยมันแข็งแรงมากกว่ากล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยมันจึงเกิดการแรงดึงเกิดการรั้งนะฮะมากกว่าและเข่าของเขาเนี่ยก็ค่อยๆเกิดภาวะเข่าแอ่นตามมาทีละเล็กทีละทีละน้อยนะฮะแต่จะไม่เห็นชัด เอ่อจะไม่เห็นชัดเท่ากับคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือคนที่แบบมีภาวะอ่อนแรงทั้งตัวนะครับผมนักกีฬาก็พบได้เช่นเดียวกันนะเช่นคนที่ชอบเล่นกีฬาประเภทบาสเกตบอลนะฮะหรือกีฬาวอลเลย์บอลหรือกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการกระโดดนะฮะบ่อยๆเนี่ย การที่เขาจะกระโดดได้สูงเนี่ยเขาต้อง train กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้านะหรือกล้ามเนื้อ quadriceps เนี่ยให้มันแข็งแรงมากๆนะเพื่อให้กระโดดได้สูงและการที่เขาเอ่อ train ถ้าเกิดนักกีฬาเนี่ยเอาแต่ train กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้านะฮะแต่ไม่ train กล้ามเนื้อ เอ่อกล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยหรือกล้ามเนื้อต้นขาทางทางด้านหลังนะร่วมด้วยนะฮะผลก็คือมันเกิดการ กล้ามเนื้อต้นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลกันนะและก็ทำให้เกิดภาวะเข่าแอ่นตามมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่จึงเป็นสาเหตุที่เราควรออกกำลังกายนะฮะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ hamstring นั่นเองนะฮะโอเคส่วนวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ hamstring เนี่ยจะมีอะไรบ้างติดตามชมได้เลยครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับคือยืนงอเข่านะฮะวิธีนี้นี่คือตามชื่อเลยนะฮะยืนตรงไปตรงมาเลยนะฮะคือให้เรายืนขาตรงนะฮะแล้วหาเก้าอี้หรือหาโต๊ะหรืออยู่ใกล้กับพวกราวบันไดนะฮะหรือแบบหาอะไรก็แบบจับได้นะฮะเพื่อป้องกันว่าไม่ให้เราล้มในขณะที่เราฝึกนะฮะอย่างเช่นผมใช้เป็นเก้าอี้นะฮะอ่ะสมมติเราต้องการบริหารกล้ามเนื้อ hamstring นะหรือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังเนี่ยข้างซ้ายนะฮะวิธีการก็คือให้เรายืนหันหน้าเข้าหาตัว วัตถุสิ่งของที่เราต้องการจับนะฮะจากนั้น ให้เรายืนนิ่งๆอย่างนี้ขาเนี่ยก็ยืนห่างกันเล็กน้อยนะไม่ต้องแบบไม่ต้องยืนขาชิดอะไรอย่างนี้นะฮะขาห่างกันเล็กน้อยอ่าจากนั้นให้เรางอเข่าข้างซ้ายขึ้นมานะฮะ อย่างนี้ขึ้นมาแค่นี้ก็พอนะฮะเราไม่ต้องแบบออกแรงแบบเหวี่ยงไปด้านหลังขนาดนี้นะฮะอ่าแค่งอเข่าขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้แล้วก็ลงขาเนี่ยก็แค่แตะปลายเท้านะไม่ต้องแบบต้องขึ้นไม่ไม่ต้องแบบให้ปลายเท้ามากลับมาเสมอกันนะฮะก็คือปลายเท้ามา อ่าลงมาปลายเท้าเนี่ยมาแค่แตะพื้นลักษณะนี้ แล้วก็ขึ้นใหม่ ขึ้น ลงสองขึ้น ลงสามขึ้นช้าลงช้านะฮะขึ้น แล้วก็ลงสี่ ขึ้น แล้วก็ลงห้าประมาณนี้นะครับผม เอ่อเวลาเราขึ้นเนี่ย พยายามขึ้นช้าๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้นเร็วเนี่ยขาของเราเนี่ยมันจะเผลอไปลักษณะนี้นะฮะคือขึ้นแล้วมันก็แบบมันจะ เนี่ยแทบทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้นะคือขาเนี่ยมันจะกางออกนี่นะครับผมเนี่ยขึ้นแล้วก็กางออกหรือไม่ก็ขึ้นแล้วก็หุบเข้าด้านในนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะกางออกมากกว่าฉะนั้นเราต้องขึ้นช้าๆนะฮะเพื่อเป็นการคุมโทนกล้ามเนื้อให้มันขึ้นในแนวตรงแล้วก็ลงในแนวตรงนะฮะอ่ากล้ามเนื้อช่วงกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยทั้งมัดเนี่ยมันจะได้ออกแรงเนี่ยทั้งหมดเท่าเทียมกันนะครับผมอ่าแล้วขึ้นลงช้าๆขึ้นลงเท่ากันทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มความยากนะฮะผมก็แนะนำว่าให้เราไปซื้อตัว weight cup นะหรือตัวถุงทรายเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง กิโลนะมารัดที่ข้อเท้าของเรานะฮะเพื่อเป็นการถ่วงขาเราเนี่ยให้กล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยมันได้ออกแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับผมทำท่านี้ทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันนะครับ วิธีที่สองนะครับคือนอนคว่ำงอเข่านะฮะวิธีนี้ ง่ายๆเลยนะฮะคือให้เรานอนราบไปกับพื้นเลยนะฮะ อ่านอนราบไปกับพื้นไม่ต้องหนุนหมอนนะฮะนอนราบไปกับพื้นใช้มือหนุนศีรษะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นสมมติผมต้องการบริหารกล้ามเนื้อแฮมสตริงข้างซ้ายนะฮะก็ให้เราตั้งปลายเท้าขึ้นมานะฮะตั้งปลายเท้าเนี่ยให้นิ้วเท้าเนี่ยมันตั้งขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นให้เรางอเข่าขึ้นมาตรงๆลักษณะนี้นะฮะงอขึ้นมาให้สุดอ่าแล้วก็ลงไปตรงๆอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะฮะในขณะที่ขึ้นนะฮะเราจะไม่ขึ้นแล้วก็แบบวนอย่างนี้นะฮะหรือไม่ขึ้นแล้วก็แบบเอียงขาไปเอียงขามาโดเดโดเดอย่างนี้นะฮะขึ้นพยายามคุมขาให้มันขึ้นให้ตรงที่สุดแล้วก็ลงไปตรงให้ตรงที่สุดนะฮะ และเราจะทำช้าๆนะไม่ทำเร็วเพราะว่าถ้าเกิดเราทำเร็วเนี่ยการคุมของโทนกล้ามเนื้อขาเนี่ยมันจะทำได้ไม่ค่อยดีนะคือขาของเราเนี่ยมันอาจจะแกว่งได้บ้างนะเขได้บ้างเอียงได้บ้างนะฮะฉะนั้นต้องขึ้นช้าๆนะขึ้นช้าลงช้านะครับผมโอเคเริ่มขึ้น อ่าแล้วก็ลง นับเป็นหนึ่งขึ้นขึ้นช้าลงช้า ลงสอง ขึ้น อ่าลง สามขึ้น ลงสี่ ขึ้น ลงห้าทำอย่างเงี้ยทั้งหมด สิบสอง ครั้งถึง สิบห้า ครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันนะครับผมทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มความยากนะต้องการเพิ่มให้เพิ่มความหนักหน่วงของกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะให้มันออกแรงมากขึ้นนะ วิธีการคือให้เราไปหาซื้อนะฮะตัว weight ครับหรือตัวถุงทรายนะฮะ ขนาดสักประมาณหนึ่งกิโลหรือสองกิโลนะฮะมาหุ้มที่ข้อเท้าของเรานะฮะเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องทำงานหนักขึ้นนะแล้วก็ออกกำลังกายตามปกติเลยนะครับผมหรือจะใช้วิธีการหนึ่งนะฮะก็คือเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแฮมสตริงทั้งสองข้างเนี่ยพร้อมๆกันเลยนะฮะ วิธีการก็คือให้เรานอนคว่ำอย่างนี้นะฮะแล้วออกขาทั้งสองข้างเนี่ยชิดเลยนะฮะชิดทั้งชิดทั้งขาเลยนะฮะอ่าแล้วก็ตั้งปลายเท้าขึ้นมาอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะฮะอ่า นี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้นให้เรางอเข่าขึ้นทั้งสองข้างพร้อมกันอย่างนี้นะฮะ จากนั้นให้เราพองอขาขึ้นมาแล้วปุ๊บก็ให้เรายกต้นขาขึ้นอย่างนี้อ่าแล้วก็ลงไม่ต้องค้างนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลงนับเป็นหนึ่งอ่ะงอเข่าขึ้นยกต้นขา ลง สอง งอเข่าขึ้นยกต้นขา ลงสามขณะที่ยกต้นขาขึ้นนะฮะเราจะไม่แบะขาออกอย่างนี้นะฮะให้เข่าเนี่ยพยายามคุมขาไว้นะให้เข่ามันชิดกันตลอดงอเข่าขึ้นยกต้นขาอึ๊บอ่าสี่ อ่างอเข่าขึ้น ยกต้นขาอึ๊บ ห้า ประมาณนี้นะครับผมและเช่นเช่นเดิมนะฮะทำทั้งหมด สิบสองถึงสิบห้าครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมดสามถึงห้ารอบต่อวันนะครับ วิธีที่สามนะครับคือนอนคว่ำเข่าตึงนะฮะวิธีนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังและกล้ามเนื้อช่วงก้นเนี่ยพร้อมๆกันเลยนะครับผมวิธีการนะฮะก็ให้เรานอนคว่ำราบไปกับพื้นเหมือนเหมือนวิธีที่สองเลยนะฮะอ่าอย่างเช่นนอนคว่ำอย่างนี้ อ่าโอเคแล้วทีนี้วิธีการนอนคว่ำนะฮะคือปลายเท้าเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต้องตั้งขึ้นมาสานี้นะฮะให้ปลายเท้าเนี่ยราบไปกับพื้นอย่างนี้เลยอ่านี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้น ผมในการบริหารกล้ามเนื้อแฮมสตริงข้างซ้ายนะฮะก็ให้เรา ยกขาขึ้นมานะฮะทั้งขาเลยนะโดยที่เข่ายังตึงตลอดนะย้ำนะฮะเข่าเนี่ยตึงตลอดยกขึ้นมาตรงๆลักษณะนี้อ่ายกขึ้นแค่นี้พอนะฮะเราไม่ต้องยกสูงแล้วก็บิดตัวขนาดนี้นะฮะถ้าเกิดเรายกสูงขึ้นแล้วบิดตัวเนี่ยมันจะใช้กำลังกล้ามเนื้อช่วงเอวแล้วก็ในช่วงหลังเรานะในการยกแล้วก็ในการบิดร่วมด้วยนะครับผมกล้ามเนื้อขาช่วงนี้มันไม่ได้ออกแรงเต็มที่นะฮะฉะนั้นเรายกแค่นี้ก็พอยกให้ขารู้สึกว่ามันขามันลอยพื้นแค่นี้ก็พอนะแล้วก็ลง นับเป็นหนึ่งแล้วก็ยกขึ้น เข่าตึงตลอดนะย้ำนะฮะเข่าตึงตลอดลงสอง ยกขึ้น อ่าแล้วก็ลง สามยกขึ้น แล้วก็ลง สี่อ่ายกขึ้น แล้วก็ลงห้าอ่าประมาณนี้นะครับผมทำทั้งหมดสิบสองถึงสิบห้าครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมดสามถึงห้ารอบต่อวันนะครับ วิธีที่สี่นะครับคือนอนหงายยกก้นนะฮะวิธีการนะฮะคือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นนะฮะไม่หนุนหมอนนะครับผม วิธีนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อช่วงต้นขาด้านหน้านะคือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังหรือกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อช่วงเอวของเราด้วยนะครับผมวิธีการคือให้เรานอนอย่างนี้นะฮะ ตั้งขาขึ้นทั้งสองข้างนะฮะ แล้วให้ขาทั้งสองข้างเราเนี่ยวางอยู่เท่ากับแนวหัวไหล่ของเรานะฮะไม่แบะขาออกแล้วก็ไม่หุบขาเข้าไม่ไม่ชิดขากันอย่างนี้นะฮะ ปลายเท้านะฮะแล้วก็ไม่ปลายเท้าของเราเนี่ยไม่แบะออกด้วยนะฮะไม่แล้วก็ไม่หมุนเข้านะปลายเท้าเนี่ยให้มันชี้ลงไปที่ด้านล่างนะครับผมให้มันอยู่ในแนวตรงนะฮะจากนั้นให้เราเอามือเนี่ยกอดอกไว้นะฮะเพื่อ ไม่ให้เราไม่ให้ไม่ให้เราไม่ให้ไม่ให้เอามือของเราเนี่ย ใช้ในการแบบช่วยในการยกตัวนะช่วยในการดันตัวของเราเนี่ยยกนะฮะฉะนั้นเราต้องเอามือยกขึ้นมากอดอกไว้อ่ะหรือจะวางที่ท้องเราก็ได้นะครับผมอ่ะนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นให้เราออกแรงที่ขานะฮะยกก้นขึ้นมา ยกก้นขึ้นมาให้สูงเท่าที่สูงได้นะแต่ไม่ต้องสูงแบบสูงมากจนเกินไปนะสูงเท่าที่สูงได้อ่ะอย่างนี้ แล้วก็ลงนับเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงสอง ขึ้น แล้วก็ลง สาม ขึ้น พยายามยกเนี่ย ยกให้สูงนะ ยกก้นให้สูงไว้ สี่ ขึ้น อ่ะ แล้วก็ลง ห้า เหตุที่เราต้องยกก้นให้สูงเข้าไว้นะครับ เพราะเพื่อให้กล้ามเนื้อตัวกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะฮะ มันได้ออกแรงร่วมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเรายกแค่นี้ กล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะมากนะ การบริหารกล้ามเนื้อเนี่ย มันมันไม่เกิดได้เต็มที่นะครับผม ฉะนั้นเราต้องยกก้นให้สูงเข้าไว้ อ่า และพยายามทิ้งน้ำหนักให้เท่ากันทั้งสองข้างนะฮะ บางรายเนี่ยกล้ามเนื้อแบบมันอ่อนแรง กล้ามเนื้อขามันไม่เท่ากันนะ บางรายตัวของเขาเนี่ยมันจะ drop อย่างนี้เลยนะฮะ สะโพกเขาเนี่ยมันจะ drop ลงมาอย่างนี้เลย ฉะนั้นพยายามสังเกตว่าให้สะโพกเนี่ยมันขึ้นทั้งสองข้างเท่ากันนะฮะ อ่า เนี่ยให้มันขึ้นทั้งสองข้างเท่ากัน อ่า ประมาณนี้นะครับผม ทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะฮะ นับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันนะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มความยากนะฮะ หรือต้องการแบบบริหารกล้ามเนื้อขาเนี่ยเพียงแค่ข้างเดียวนะครับผม ก็คือสมมติผมต้องการบริหารกล้ามเนื้อขาข้างขวานะ ก็ให้เราเหยียดขาซ้ายไปเลยอย่างนี้ เหยียดขาซ้ายให้ตรงไปเลย อ่า แล้วก็เกร็งขา เกร็งเข่าข้างซ้ายนะ ให้มันตึงตลอด แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้น กระดกปลายเท้าซ้ายข้างซ้ายขึ้นนะฮะ อ่า จากนั้นให้เรางอขาข้างขวาเนี่ยเหมือนท่าเดิมนะทุกประการ มือกอดอกอย่างนี้นะฮะ นี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผม จากนั้นให้เราออกแรงนะฮะ ยกก้นขึ้นทั้งสองข้างเลยนะฮะ พร้อมกับเตะขาข้างซ้ายขึ้นมานะฮะ โดยที่ขาซ้ายเนี่ยเหยียดขา เหยียดเข่าตึงตลอดเวลา เดี๋ยวลักษณะนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม ยกก้นพร้อมกับเตะขาขึ้น ยกก้นให้สูงเข้าไว้ แต่ไม่ต้องเตะขาขึ้นสูงขนาดนี้นะฮะ เตะขาขึ้นประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ลง หนึ่ง ยกก้น เตะขา สอง ยกก้น ยกก้นกับเตะขาเนี่ยขึ้นพร้อมกันนะฮะ ไม่ใช่ยกก้นแล้วค่อยเตะขาอย่างนี้นะฮะ ยกก้นขึ้นพร้อมกับเตะขาขึ้นพร้อมกันเลย ยก อ่า สาม ยกขึ้น สี่ อ่า ยกขึ้น ห้า ประมาณนี้นะครับผม ขณะที่ยกก้นนะฮะ เราถ้าเกิดเราไม่สังเกตไม่พยายามคุมโทนกล้ามเนื้อดีๆนะฮะ ขาของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะ คือมันจะแบ่งออกอย่างนี้นะฮะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะนี้แทน ใช้ลำตัวเนี่ยในการช่วยยกนะ คือ เนี่ยใช้ตัวนะ ตัวมันบิด เนี่ยเป็นการใช้ลำตัวช่วยยกแทนนะฮะ กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อขาเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงเต็มที่นะครับผม ฉะนั้น ต้องขึ้นช้า ลงช้า พยายามสังเกตกำลังกล้ามเนื้อแล้วก็การคุมโทนกล้ามเนื้อของเราไว้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ทำทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะฮะ นับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันนะครับ วิธีที่ห้านะก็คือตั้งคลานงอเข่านะฮะ วิธีนี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแฮมสตริง กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยร่วมด้วยนะครับผม วิธีการคือให้เราตั้งขาอย่างนี้นะฮะ ตั้งขาสั่นนี้ อ่า อย่างนี้นะครับผม มือตำแหน่งมือที่วางนะฮะ ไม่วางมือห่างกันอย่างนี้ แล้วก็ไม่วางมือชิดกันอย่างนี้นะฮะ วางมือลักษณะให้อยู่ตำแหน่งแนวเดียวกับหัวไหล่ของเรานะครับผม ขาก็เช่นกันนะฮะ ไม่กางขามากเกินไป แล้วก็ไม่หุบขาจนเข่าอย่างชิดเกินไปนะฮะ ลงน้ำหนักทั้งสี่มุมเนี่ยให้เท่ากันทั้งสี่มุมเลยนะฮะ จากนั้น สมมติเราต้องการบริหาร เอ่อ กล้ามเนื้อข้างซ้ายนะฮะ ก็ให้เราเหยียดขาซ้ายไปลักษณะนี้นะครับผมเหยียดขาซ้ายไปลักษณะนี้นะฮะ ให้เหยียดเข่าให้ตึงไว้อย่างนี้นะครับผมอ่ะนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นให้เรางอเข่าขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ อย่างนี้แค่นี้พอๆนะฮะในขณะที่งอเข่าเนี่ยเราจะไม่ยกเราจะไม่ยกขาลงมานะฮะเข่าต้นขาเนี่ยยังคงเกร็งไว้ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็งอเข่าขึ้นอย่างนี้อ่าแล้วก็เหยียดขาลงแล้วก็งอเข่าขึ้น หนึ่ง อ่าสองกระโดดปลายเท้าขึ้นตลอดเวลาด้วยนะฮะ ขึ้นสาม สี่พยายามคำช้าๆนะฮะช้าๆไว้ ห้าประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเราต้องการบริหารอีกข้างอีกข้างหนึ่งก็เราก็แค่เหยียดขาข้างขวานะฮะ ไปอย่างนี้เกร็งกระโดดปลายเท้าตลอดเวลาแล้วก็ งอเข่าเข้ามาอย่างนี้หนึ่ง ขึ้นช้าลงช้าสอง ปึ๊บสาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับผมทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันนะฮะแต่ทีนี้สำหรับท่านนี้ จะไม่เหมาะกับคนที่มีอาการปวดเข่าเรื้อรังนะฮะหรือคนที่เพิ่งผ่าผ่าตัดเข่ามานะเพราะว่าการที่เขาอยู่ในท่าตั้งคานเนี่ยแรงกดที่เข่าต่อพื้นนะฮะมันจะค่อนข้างจะเยอะนะฮะมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการปวดเข่าได้นะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับกับวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แฮมสตริงนะฮะหรือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังของเรานะครับผมเพื่อแก้ปัญหาเข่าแอ่นนะฮะทีนี้หากเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะเข่าแอ่นนะฮะไม่ว่าจะสังเกตเห็นว่าตัวเองเข่าแอ่นเองก็ตามหรือไปพบแพทย์ไปพบนักกายภาพและเขา ตรวจให้ว่าเข่าเราเนี่ยมันแอ่นนะฮะถ้าเกิดเราเห็นว่าเราเนี่ยมีภาวะเข่าแอ่นแล้วได้ออกกำลังกายตามที่ที่ผมได้บอกไปเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเป็นเดือนๆแทบจะทำแทบทุกวันเลยนะฮะจนสังเกตเห็นว่าต้นขาของฉันเนี่ยมันกระชับจากเดิมที่เป็นเนื้อเหลวๆเนี่ยตอนนี้มันกระชับมันแข็งแรงดีแล้วนะฮะพอมาตรวจร่างกายตรวจเข่าดูอีกทีปรากฏว่าเข่าเนี่ยก็ยังคงแอ่นอยู่เหมือนเดิม ถ้าถ้าถ้าเข่าเนี่ยยังแอ่นอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ออกกำลังกายเต็มที่แล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงถ้าเป็นกรณีเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าโครงสร้างเข่าเราเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะแม้ว่าเราจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตามนะครับผม คือถ้ามันเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเข่าแอ่นหรือเข่าโก่งที่พบในผู้สูงอายุก็ตามนะครับผมแต่มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะผลที่ได้ตามมาก็คือหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่ทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะเข่าแอ่นมากขึ้นเนี่ยมันก็ จะเกิดขึ้นได้น้อยลงสองก็คืออาการปวดเข่าเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับผมแม้เพราะว่ากล้ามเนื้อต้นขาเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงดีนะสามารถพยุงเข่าได้ดีสามก็คือความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะเข่าเสื่อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับผมสี่ก็คือเวลาที่เราเดินลงน้ำหนักนะฮะเราจะไม่ค่อยเกิดภาวะน็อกนีนะน็อกนีก็คือเวลาพอปลายเท้าของเราเนี่ยสัมผัสพื้นและเข่าเราเนี่ยมันเกิดการกระแทกอย่างนี้นะฮะการที่เข่าเราเนี่ยมันเกิดการกระแทกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าน็อกนีนะฮะหรือมีเพื่อนแบบมามาแกล้งนะฮะ เอามือเนี่ยมาตบที่ปลายมาตบที่ข้อข้อพับเข่าเรานะขณะที่แบบเรายืนอยู่นะฮะถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขามาเลยนะพอเพื่อนมาตบปุ๊บต้นขาเราเนี่ยข้อพับเข่าเราเนี่ยเข่าตัวของเราเนี่ยมันจะทรุดลงไปแทบทั้งไปแทบ จะทรุดลงไปทั้งตัวเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเรากล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยแข็งแรงกระชับดีนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยพอเขามาตบเนี่ยขาเราเนี่ยมันก็แบบแค่เอียงลงมาแค่นิดเดียวนะครับผมคือมันจะมีคือกล้ามเนื้อมันมันแข็งแรงมันสามารถพยุงข้อเข่าได้ดีนั่นเองนะฮะ และที่สำคัญคือถ้าเป็นคุณผู้หญิงทั้งหลายนะฮะ ผลที่ได้ผลที่ได้แน่ๆเลยก็คือถ้าได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขานะฮะ คือขาเขาเนี่ยมันจะเรียวกระชับนะฮะดูแล้วแบบ ดูดีนะฮะ แต่ถ้าเกิด ในคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะฮะหรือคนที่ มีภาวะกล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแรงแบบทั้งตัวนะในที่แบบผู้สูงอายุที่แบบ นอนติดเตียงมาเป็นเวลานานๆนะฮะการฝึกออกกำลังกายกล้ามเนื้อแฮมสตริงเนี่ยเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับผมเขาต้องฝึก ออกกำลังกายกล้ามเนื้อของเข่านะฮะพวกการฝึก ควบคุมข้อเข่านะพวกหรือที่เรียกว่า knee control นะฮะร่วมด้วยนะครับผมเพื่อให้เข่าเขาเนี่ยมันไม่เกิดภาวะน็อก knee สามารถก้าวขาเนี่ยได้ดีนะครับผมซึ่งวิธีการดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้อีกทีหนึ่งนะฮะโอเคและเช่นเคยนะหากเพื่อนๆเนี่ยสงสัยหรืออยากสอบถามอยากซักถามอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหรือจะทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ